สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนุกเกอร์นะครับเป็นตัวแทนจากบริษัทรุ่งเรืองการก่อสร้างอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะผมก็จะมา vlog เล็กเล็กน้อยนะครับผมก็คือมาอัปเดตหน้างานนะผมก็คืออยู่จังหวัดอุดรธานีเหมือนเดิมครับผมท่านผู้ชมครับเป็นบ้านสไตล์ชั้นครึ่งครับผม ปั้นหยาชั้นครึ่งนะฮะเดี๋ยวมาดูอัปเดตหน้างานนะผมตอนนี้นะครับผมท่านผู้ชมครับก็ถึงขั้นตอนติดตั้งกระจกติดตั้งอลูมิเนียมแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในบ้านของลูกค้ากันเลยนะผมบ้านชั้นครึ่งนะฮะชั้นครึ่งครับผมปั้นหยาครับผมเป็นลักษณะโทนเดียวกันเลยนะผมออกขาวๆเทาๆนะครับผมขาวๆโทนขาวโทนเทานะครับผมเป็นซีกฝั่งซ้ายมือนะครับผมซ้ายมือของผมเนี่ยก็คือเป็น เต็มหลังเลยห้องนะครับเต็มไปหมดเลยข้างล่างก็เต็มข้างบนก็ เต็มนะครับผม ลูกค้าไม่เอาลงจอดรถนะบอกว่าเดี๋ยวไปทำทีหลังนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวเข้าไปดูในโซนตัวบ้านนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ ตรงนี้ครับผมท่านผู้ชมครับอยู่หน้าบ้านแล้วนะฮะก็ จะเป็นบันไดครับผมบันได1 2 3 4 5ขั้นนะครับผมเป็นบันได5ขั้นนะครับผม5ขั้นนะฮะยกสูงประมาณ1เมตรนะฮะบ้านชั้นครึ่งส่วนมากจะยกสูง1เมตรถึง1.50 เมตรนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดู บรรยากาศข้างในกันนะครับ ระเบียงของลูกค้านะผมก็จะมีความกว้างอยู่ที่5เมตรนะฮะแล้วก็ยื่นออกมาข้างหน้าครับผม 1.5 เมตรครับผมประมาณนี้ตอนนี้ช่างกำลังจะ ไล่ติดตั้งกระจกแล้วนะครับผมท่านผู้ชมครับ ไล่ติดตั้งกระจกด้านหน้านะครับ นะเป็นกระจก4บานนะครับผม ปิดตาย2บานแล้วก็เปิดอีก2บานนะครับผม เข้ามาครับ พอเข้ามาครับผมท่านผู้ชมครับก็จะมาเจอกับห้องโถงครับผมเล็กๆน้อยๆฮะ ข้างๆห้องโถงก็ นี่ฮะ จะมีบันไดขึ้นไปหาชั้น2นะผมแล้วก็ข้างๆบันไดครับก็จะลงไปหาห้องครัวนะครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยว มาดูแต่ละห้องกันนะครับ นี่ ห้องนี้ก็ จะเป็นห้องนอนนะครับผมเป็นห้องนอนนะครับตอนนี้ช่าง ติดตั้งแล้ว นะครับติดตั้งแล้วติดกระจกแล้วไอตัวบานไอปิดตายเนี่ยติดตั้งแล้วเหลือแต่บานเปิดนะครับผมที่ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับนี่ครับห้องนอนของ ลูกค้าคือชั้นแรกนะผม จะเป็นลักษณะแบบเบาๆหน่อยนะครับผมแล้วก็ อันนี้ห้องน้ำครับ อู้ห้องน้ำกว้างครับวะเปิดไฟตรงไหนวะ เปิดไฟโอ้นี่ไงนี่ครับผมท่านผู้ชมห้องน้ำครับโอ้ลายแอปเบลมากเลยนะครับผม นี่ครับกระจกครับ ด้านหลังแล้วก็ชักโครกนะใหญ่ๆเลยนะครับผมดูโดยประมาณอันนี้มา อัปเดตคร่าวๆให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะครับผมก่อนที่จะไปรีวิวจริงนะครับผม เดี๋ยวขึ้นไปดู ชั้นบนกันนะครับขึ้นบันไดขึ้นมานะครับ นี่ครับขึ้นมาตรงนี้ครับผมท่านผู้ชมครับนี่ฮะประตูที่ลูกค้าเลือกมาครับผมเป็นลายแบบ เหมือนลูกกรงนะครับเป็นลายลูกกรง แต่ว่าจริงๆเป็นกระจกนะครับมันเป็นกระจก นี่ครับดูได้ ตรงนี้จะเป็นห้องพระนะครับผมท่านผู้ชมครับตรงขึ้นมาเลยจะเป็นห้องพระนะครับผม เนี่ยแล้วก็ซ้ายขวานะครับก็จะเป็นห้องนอนครับผมนี่ อันนี้จะเป็นห้องนอนของ โซนด้านหน้านะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับห้องนอนด้านหน้านะครับผม ก็จะประมาณนี้นะผมแล้วก็จะฝั่งตรงข้ามกับห้องนอนข้างหน้านะครับก็จะมีห้องนอนข้างหลังนะครับผมตัวห้องนอนด้านหลังก็ อู้เป็นกระจกใหญ่เลย รับลมเลยครับ
สไลด์
นี่ครับเราอยู่กับ ช่างใหญ่ครับนายช่างใหญ่ฮะ
ครับผม
อันนี้
กว้างครับ
บานอันนี้2บานนะครับผมสไลด์2บานครับใหญ่ๆเลยนะครับผม
รับลม
รับลมนะ บ้านลูกค้านะครับผมก็จะมีปลานะผมอยู่ข้างล่างครับเต็มเลยท่านผู้ชมดูเห็นไหมนี่ฮะ ตอนเย็นนะผมเสร็จแน่นอนเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ครับ <laughs> นี่ครับตอนนี้ช่างกำลังทำงานเดี๋ยวเรา ไม่รบกวนช่างนะครับผมเดี๋ยวไปดูข้างล่างกันนะครับผม ลูกค้าเอาไอ้ฝ้าหลุมนะครับผมฝ้าหลุม มาไว้ห้องด้านล่างนะครับห้องด้านล่างเลย นี่ฮะผมเดินมาข้างๆบันไดแล้วแล้วก็เดินลงมา ห้องครัวใช่ไหม ห้องครัวนะครับผมส่วนมากก็จะเรียกห้องครัวแหละแต่ว่าลูกค้าจะเอาเป็น ห้องโถงด้านล่างนะผม นี่คือหน้าบ้านนี่คือหน้าบ้านอยู่ใต้ชั้น2นะครับนี่ฮะลูกค้าก็จะมีฝ้าหลุมซ่อนไฟด้วยนะครับผมข้างบนนะเป็นไงล่ะมาตรฐาน ISO ครับผม นี่ฮะข้างหลังนะจะเป็นห้องเดียวกันเลยยาวๆนะครับผมอันนี้คือเป็นห้องโถงนะครับห้องโถงของลูกค้าครับ แล้วก็เป็นฝ้าหลุมสองหลุมนะท่านผู้ชมนะเป็นข้างหน้าครับ เนี่ยครับข้างหลังนะครับผมเอ้ยตัวข้างหน้ากับตัวนี้ครับผม ด้านหลังนะครับผมสองหลุมนะครับซ่อนไฟนะครับแล้วก็พอเดินออกมา ตรงห้องโถงนะผมด้านหลัง ตรงนี้ลูกค้าจะทำเป็น งานต่อเติมเป็นครัวนะผมเป็นครัวต่อเติมครับ นี่ฮะอยู่ด้านหลังเลยเนี่ยโซนด้านหลังนะครับผม โดยประมาณนี้ โดยประมาณนะครับผมโดยประมาณครับแต่ว่าสิ่งที่ชอบนะผมก็คือประตูนะที่ลูกค้าเลือกมาครับสวยมากเลย เป็นประตูเป็นลายนะผมซึ่ง มันตกแต่งด้วยลายนะครับเหมือน พวกสเตนเลสพวกเหล็กนะผมแต่ว่าจริงๆไม่ใช่มันเป็นกระจกนะผมตัวนี้สวยนะครับผมแนะนำลูกค้าเลยเนี่ย ถ้าเลือกประตูให้เลือกแบบนี้สวยมากเลยนะฮะ แต่ว่าราคาเนี่ยก็ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับผมในส่วนนี้ไม่ทราบเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ลูกค้าดู โดยประมาณนี้นะผมให้ท่านผู้ชมดูโดยประมาณนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศข้างๆบ้านของลูกค้านะก็จะมีสระน้ำแล้วก็เหมือนสร้างบ้านไว้ในสวนนะครับผมโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับผมอันนี้มาอัปเดต งานคร่าวๆนะครับตอนนี้อยู่ช่วง ติดตั้งอลูมิเนียมแล้วแล้วก็ติดตั้ง ระบบไฟเช็คระบบไฟแล้วก็เก็บงานสีแล้วก็สามารถส่งมอบได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวเต็มๆเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้อยู่จังหวัดอุดรธานีบ้านชั้นครึ่งนะครับผมทรงปั้นหยานะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ฮะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ